อ้าวกระโดดเลยลำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกมาเบิ่งพอลำครับ
มาบัดนี้เกี่ยวเขาคอยนั่งนอง แม่ลูกของทวินหา เขาเลี้ยงเป็นในนา กะบอมีกัวยานเออ คอยตาหวานที่มา ช่วยใจคนหวยแล้วตั้งพี่น้องที่อยู่เคียง
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับทีมงานเบื้องหลัง ทุกคนทุกท่านทุกทีมงานที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับ มี เตรียมชุด หมอร้องหมอลำมาให้บ่าวบุญหลายปีนี้เอแบบเต็มรูปแบบนะครับขอบคุณที่แต่งเนื้อแต่งตัวให้เด้อนะครับแต่งเองคือสิบ่เป็นบ่สมบูรณ์แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณหลายๆทีมงาน ที่ตุ้มโฮมช่วยกันในมื้องาน วันคล้ายวันเกิดคุณพิกุลพันดวงนะครับงานออกมาได้ เรียกว่าสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับหมอลำสองคณะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับหมอลำจะเป็นพี่น้องเอ๋ย อ้าว แล้วก็ที่สำคัญอีก หนึ่งบุคคลที่บ่เว้าฮอดบ่จอดถึงบ่ได้ นะครับสำหรับ ทางด้านช่างแต่งหน้า กิตติมศักดิ์ที่มาช่วยแต่งหน้าให้บ่าวบุญหลาย ได้ รับ หน้าตาที่เรียกว่า แบบหมอลำหมอลำแหน่จักหน่อยนะครับนี่ล่ะครับ ก็เป็น นางเอกสาวนะครับนางเอก มิวสิกวิดีโอหลัก ร้อยล้านวิวนะพี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่บ่นะครับนี่คือน้องคำล่าครับ นะน้องเนตรนะครับที่ เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอให้กับ ทางคณะหนุ่มมีซอนะครับ งานเพลงอัปสราหลงฟ้าที่โด่งดังไป ทั่วไทยทั่วโลกครับ หลักร้อยร้อยล้านวิวแล้วนะครับ ไปติดตามไปให้กำลังใจกดไปเบิ่งได้ทุกช่องทางแหละครับ อัปสราหลงฟ้านะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงนะคืองานเพลงฮักนะครับ งานเพลงฮัก งานเพลงนี้ก็โด่งดังบ่แพ้กันพี่น้อง
โบกมือให้กล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ ช่างจำเป็นนะคะวันนี้
ขอบคุณน้องเนตรเด้อนะครับ แล้วก็คณะมีซ้อหนุ่มมีซ้อนำพร้อม เป็นนางเอกคู่ขวัญนะครับก็คงจะต้องบอกได้คำเดียวว่าบ่ลืมพระคุณที่ได้มีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาให้กับบ่าวบุญหลายด้วยดีตลอดมานะครับ พระคุณของอ่าสองท่านนี้นะครับบ่บ่ลืมนะครับ ขอให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านด้วยใจฮักนะครับ
เจอกันบนเวทีครับ
เจอกันบนเวทีค่ะ
หลังจากแต่งหน้าแต่งตาเสร็จเรียบร้อยมาเบิ่งบรรยากาศข้างเวทีครับพี่น้องครับ เวทียิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียงครบเซตบ่ผิดหวังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าบ่าวบุญหลายเต้ยกลอนใดมื้อนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเป่าเค้กของคุณพิกุลพันดวงครับ
สุขใจแรกฉันได้พบเธอ รักเธอครั้งนี้จริงจังฉันก็รู้ว่าเธอก็รักว่าเธอก็รักรักฉันเหมือนกันเราสองหนึ่งใจ ยิ่งยิ่งไกลเราก็ยิ่งผูกพันความรักเราเริ่มเบ่งบานดังสวรรค์พร้อมใจยินดีมาได้รู้ความจริงรู้สิ่งฉันสักทีรู้เห็นว่าผัวเธอมีไม่รู้จะทำไงดีเพราะตัวฉันนี้รักเธอหมดใจกำของเว้นของเธอได้มาบอกพี่กันกำของไอ้เว้นของเธอได้มาบอกพี่กันแต่หักกันทำอยู่แต่ลากับเจ้าคิดว่าเจ้านั้นแต่เยอะบอกพวงมาบัวเธอเป็นแต่ไอ้ใจจะบอกจำมันจะมาแต่บ่แต่บ่มีวิธี ผู้ว่าเจ้ามีผู้นักดีผัวน้องบ่มีผู้หญิงเป็นยังได้เสียเวลามาบอกพี่ไม่เป็นสีเดียวทักหลายมารักกันทำไมรักทำไมรักฉันทำไมเธอก็รู้เธอมีคู่ใจ รักฉันนี่เพื่ออะไร รักทำไม จะจองจง ให้ลืมตัวเธอ ยังรักละเมอ ทุกวันทุก ที่รักที่รักของเธอไม่รู้ รู้ไหมฉันนอนสะอื้นตรงใจ ใจ เรา ไม่เหงาบ่พี่สุดชื่นไม่เหงาบ่พี่สุดชื่นวันคืนบ่เป็นอายุโอ้พี่ใจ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 สู้ใจสู้ใจสู้ใจสู้อย่าเศร้าบานแม่นขึ้นยังต้องจบกันสำคัญที่ตัวไอ้มาใจเกินไปรักที่ใดต้องการใจจากเจ้า คิดถึง บ่เศร้า เมียเขา
โอ้ยหลอดแน่มันเป็นไปว่าได้อ้อบุญหลายเอ้ย
และเสียงที่ไพเราะนะครับจากพี่หนุ่มมีซอนะครับที่จะร่วมประสานเสียงร้องเพลงไปด้วยกัน
ขอเชิญชาวร็อกทุกๆท่าน ร่วมกันร้องเพลง Happy Birthday ในค่ำคืนนี้ เจ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
รอบเดียวนี่บอก
สองรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. ธรรมดาครับ
สุขสันต์วันเกิดคุณพิกุลครับ ครับ Happy birthday ครับใน เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเนาะ เมื่อนี้ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงและคุณพิกุลเด้อ นะครับทั้งแรงทั้งจิตใจ ทั้งร่างกายสุผู้สุโพนนะครับของครอบครัว ของลูกของเต้าของ สมาชิกบริษัทพี่บีของพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงอองตองนะครับอะไรนั่นเยี่ยม
To you.
ปรบมือค่ะ
มีกุหลาบมีกุหลาบให้อยู่ครับ